สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างกรรแอร์เซอร์วิสนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ มอเตอร์นะฮะ ของเครื่องซักผ้านะครับ อันนี้เป็นถังซักนะครับ นี่ดูนะครับ บางตัวก็จะมีเขียนบอกนะครับว่า พวกไอ้แคปคาปาจะเป็นพวก yellow red หรือว่าสายไฟอะไรนะฮะ แต่ตัวนี้ มันมีแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีบอกนะฮะ แต่ ทุกๆตัวนะครับ ก็จำไว้เลยนะฮะถ้าเป็น แดงน้ำเงินเหลืองนะครับ อันนี้ผมจะเอาไอ้ สายน้ำเงินเนี่ยเป็นไฟนะครับ ไฟนี้ก็จะ นี่นะฮะระบบ ต่อนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ผมจะบอกวิธีไปเลย ตัวสีน้ำเงินนะครับ คู่กับสายปลั๊กนะฮะ สายปลั๊กไป พันไว้เลยอันนี้พันไว้เลยฮะ พันคู่กันไว้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะก็ได้ลักษณะนี้ครับพันไว้แล้วฮะเส้นสีขาวนะครับ แล้วคราวนี้ จะมี ตัว capacitor ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น 16 ไมโครฟารัดนะครับ เป็นตัวสตาร์ทนะฮะ มอเตอร์ตัวนี้ ก็จะมีผมก็ทำไว้ก็เป็นสาย น้ำเงินกับสาย สีแดงนะครับ โอเค งั้น มาแยกก่อนแยกให้ดูก่อน แยกให้ดูก่อนนะครับ เหลือคราวนี้เหลือสายมอเตอร์ก็จะมีสีเหลืองกับสีแดงนะครับ ให้พันไว้เลยนะฮะกับสาย capa เมื่อกี้ ตัวนี้ฮะ เนี่ย พันไว้เลย2เส้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ผมพันไปแล้วนะครับจาก capacitor ตัวนี้นะฮะ พันมา ก็สายสีแดงกับสายสีเหลืองนะครับ พันมาเรียบร้อยคราวนี้ ก็เหลือสายอีกสายหนึ่งที่ เส้นสีดำนะครับเราจะพัน ตัวไหน เราพันตรงนี้เลยฮะ สีแดงก็ได้นะครับหรือว่าสีเหลืองก็ได้ เพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้มันจะหมุนได้2ทิศทางนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกากับ ไปตามเข็มนาฬิกานะครับเดี๋ยวผมพันตัวนี้ก่อน นะครับ จะ test ให้ดู พันแล้วนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอ ให้พี่น้องทุกคนหรือว่าพวกช่างทุกคนนะฮะ safety ตัวเองก่อนคือ พันเทปให้เรียบร้อยนะครับแล้วค่อยเสียบปลั๊ก ไฟนะครับแล้วก็ทดลอง นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยนะครับก็ได้มาแล้วนะฮะคราวนี้ ผมจะเสียบปลั๊กดูนะฮะ ลองดูว่ามอเตอร์มันจะเสียไม่เสีย แต่ตอนนี้ก็ เอาของล็อกของอะไรไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามอเตอร์มันจะสะบัดนะฮะ เราลองดูก่อนว่ามันติดไม่ติด ติดนะครับ อันนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเราก็ต้องไปสลับสายนะครับ จากตัวนี้ เส้นสีแดงจากมอเตอร์นะครับ ไปสลับสายเส้นสีดำ สลับเป็นเส้นสีเหลืองตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู คราวนี้ผมสลับสายไปแล้วนะครับ เรามาดูกัน หมุนไปแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมมอเตอร์ตัวนี้ใช้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไป test อีกมอเตอร์อันหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ ถ้าท่านใดสนใจก็ สอบถามได้นะครับผม กับการซ่อม มอเตอร์ทดลองมอเตอร์นะฮะ เอาไปทำงานเกี่ยวกับ DIY ได้นะครับผม กับช่างกรรแอร์เซอร์วิสนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม กับช่างกรรแอร์เซอร์วิส จะได้ทำคลิปต่อๆไป ให้ชมใหม่นะครับขอบคุณครับ